ผู้ตรวจผู้ติดตามกำกับการการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในเขตพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้าจุดศูนย์ น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พลตำรวจตรีชยุทธมารยาทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี ได้รับมอบหมายจากนายชัยวัฒน์ชื่นกุสมผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีให้เกียรติมาเป็นประธานการประชุม ผู้ตรวจผู้ติดตามกำกับการการปฏิบัติการมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมี นายนิติชัย วิริยานนท์นายอำเภอคลองหลวง พันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรปัสสาทผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง พันตำรวจเอกอำนวยพันธ์นินน้อยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง นายชาวริตประเสริฐสุดสาธารณสุขอำเภอคลองหลวง นายกเทศมนตรีและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ด้านพันตำรวจตรีชยุทธมารยาทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี ได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า ตามคำสั่งและแนวทางการปฏิบัติในเชิงรุก โดยการออกแผนล่วงหน้าเพื่อสุ่มตรวจแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมและสถานประกอบการในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อตรวจหาสุ่มเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าว และรายงานผลการปฏิบัติให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีทราบโดยเร็วต่อไป สหรัฐแก้วตารายงาน